สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านค่ะ นายมนัสบุญพัฒน์นายกสมาคมคนกรีดยางและชาวสวนยางรายย่อย สคย นะคะ เผยว่าสาเหตุที่ราคายางตกต่ำมีหลายเหตุปัจจัยต่อราคามากกว่าที่ตาคนทั่วไปจะมองเห็นคือ ยางข้ามชาติขนมาทางชายแดน ซึ่งพ่อค้าคนกลางรายใหญ่ๆกำลังทำกันอยู่เป็นล่ำเป็นสันและส่งผลกระทบต่อราคาตอนก่อนหน้านี้และตอนนี้นะคะข้อสังเกต 1 เริ่มที่ยางก้อนถ้วยซึ่งถูกลักลอบนำเข้ามาตลอดและมากขึ้นตั้งแต่เริ่มปิดฤดูกาลปีนี้ จะเห็นว่าแม้ราคายางแผ่นและน้ำยางจะพุ่งถึง 60-70 บาท แต่ยางก้อนถ้วยถูกกดอยู่ที่ 24-30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้เหลือแค่ 23-27 บาทต่อกิโลกรัม 2 ยางแผ่นดิบเริ่มทะลักเข้าช่วงต้นเดือนมิถุนายน พ่อค้าหัวใสจึงขวักไขว่ใส่ใจ แต่จะรับซื้อยางแผ่นข้ามแดน เพราะราคาถูกกว่า กำไรมากกว่า เห็นได้จาก FOB ลงไม่มาก แต่ยางแผ่นดิบ ยางแผ่นลมควันทิ้งระยะราคาลงมามากเกินความจริงค่ะ นายมนัสกล่าวว่าขณะนี้ผมและทีมงานตามข้อมูลนี้อย่างกระชั้นชิด ขึ้นอยู่ว่าจะหาโอกาสนำมาเปิดโปงตอนไหนอย่างไร เพื่อให้ฝ่ายรับผิดชอบเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ จริงๆ หาใช่ว่าหน่วยงานรัฐจะไม่รู้เอาเสียเลย แต่กลัวจะเป็นแบบสุภาษิตที่ว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไล่หรือเปล่าแค่นั้นผมจึงพยายามย้ำเสมอว่าเรื่องของราคายางนอกจากปัจจัยความถดถอยทางเศรษฐกิจทั้งภายในประเทศและระดับโลกแล้ว ปัญหาหลักคือการบริหารจัดการของหน่วยงานหลัก กระทรวงหลักที่ไม่เคยทุ่มเทใส่ใจอย่างจริงจัง แล้วมีกฎหมายมาหลายฉบับ เพื่อจะมาใช้กำกับดูแลยางพาราไทย แต่ทำไมไม่เคยสุดถึงไหนเลยปลูกยางผลิตยางส่งขายเพื่อสร้างเศรษฐกิจที่ดีให้กับชาติ แต่กลับพาวกวนเฉไฉด้วยวาทะ สวนยางจะต้องมีพืชร่วมอื่น ทั้งที่การจะปลูกพืชร่วม มันเป็นแค่ทางเลือกของเจ้าของสวนเอง ที่เห็นว่าเหมาะสม หาใช่นโยบายข้อผูกมัด ที่จะเอามาใช้หาเสียงของใครๆ การบริหารจัดการเรื่องมูลค่าของผลผลิตยางต่างหาก ที่ผู้มีหน้าที่ควรทำอย่างใส่ใจจริงคุณมนัสได้กล่าวค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวสวนยางที่รักทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for some.